สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อืม มาต่ออีกนะครับผม อ่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบ จะพยายามสั้นๆนะสรุปให้นะครับ อืม เป็นข้อคิดดีๆ ถ่ายทอดให้อีกเช่นเคยนะครับ การที่เราจะสร้างกำลังใจและการชนะใจตัวเองได้ทำอย่างไร ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางและเป็นคำตอบให้นะครับ ผมเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ การสร้างกำลังใจนะครับ และเป็นกำลังใจที่ถูกต้องอ่ะ มันทำได้ยากนะครับ บางคนน่ะ มีกำลังใจ สร้างกำลังใจไปทำในสิ่งที่ผิด มันก็เยอะนะ เออ แต่การสร้างกำลังใจที่เป็นพลังบวกอะ ในทางที่ถูกต้องอะครับ มันต้องประกอบด้วยสติ แล้วก็ศีลสมาธิ ปัญญา
ครับ
แล้วมีการเจริญสติด้วยครับ ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียบเรียงไป สะสมไปนะครับ มันจะเกิดกำลังใจได้ ที่สำคัญนะครับ เราต้องมีความเชื่อศรัทธานะครับ ในสิ่งที่เราทำ ทำสิ่งนั้นเสมอ อาจจะมีเป้าหมาย แต่ละขั้นตอนเป็นยังไง เราก็วางแผนไปแต่ละขั้นตอนไปสู่เป้าหมาย สิ่งนั้นให้สำเร็จ แต่ทุกๆๆขั้นตอนเนี้ย เราอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร เราก็พยายามแก้ไขมันแต่ละขั้นตอนนะครับ บางทีเราค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปได้ วางแผนได้ แต่เราอย่าคิดถึงอนาคตมากนะครับ พยายามมีสติกับปัจจุบันนะครับ ดังนั้นการสร้างกำลังใจอะครับ ที่ดีอะครับ มันต้องเริ่มต้นจากสติ ศีล สมาธิ ปัญญา นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบทตัวฐานที่นำไปสู่กำลังใจที่งดงาม กำลังใจหรือที่เรียกว่าบารมีนะครับ มันก็จะเชื่อมโยงต่อคุณธรรมของแต่ละคนบุคคลนั้นด้วยนะครับ การสร้างกำลังใจทุกคนเนี่ยทำได้มากได้น้อยมันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานด้วย ของแต่ละคนเป็นยังไง จริตแต่ละคนเป็นยังไง เออ นะครับ บางคนมีกำลังใจมีบารมีมาก มันไม่ได้สร้างมาง่ายๆนะ นะครับ
อืมเกี่ยวกับปณิธานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ปณิธานที่ตั้งใจไว้
อืม เจตจำนง เรื่องอย่างเนี้ยมันมีมาจากอดีตชาติของเราอยู่แล้ว แต่อย่าไปยึดติดกับอดีตชาตินะครับ
ครับ
เอาอดีตมาใช้ในสิ่งที่ดีในปัจจุบันเรานะครับ เพื่อสานต่อไปในอนาคตที่ไปสู่เส้นทางพ้นทุกข์ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากสำเร็จทางโลกก็สำเร็จ ทางธรรมก็สำเร็จไปด้วยพร้อมกันนะครับ แต่ทุกอย่างมันต้องมีการวาง มันต้อง ปล่อยวางให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม ถึงเราจะขึ้นไปสู่จุดมุ่งหมายของการพ้นทุกข์ คือนิพพานได้ทุกคนนะครับ คนทุกคนนะครับ เกิดมาเจออุปสรรคมากน้อยก็ไม่เหมือนกันนะครับ อืม แต่ในเมื่อเราเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แล้วมันเกิดยาก ก็พยายามทำในสิ่งที่เราทำได้ให้ดีที่สุด ทำไมต้องบอกว่าตามกำลังเรา เพราะว่า กำลังเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็กำลังมันไม่ใช่เป็นจะวัดด้วยตัวเงินนะ ไอ้นี่คือ เข้าใจใหม่นะครับ กำลัง ตามกำลังเรามันวัดด้วยตัวใจเรานะครับ ตัวจิตใจเป็นฐานบุญบารมีจริงๆ เรามีเงินแสนหนึ่ง คนอื่นมีเงินสิบบาท แต่ใจนั้นใหญ่กว่าแสนนะ มันได้อานุภาพทางจิตใจบารมีมากกว่านะ
อืม ครับ
เออ มันไม่ใช่ทำแสนหนึ่งแล้วจะได้บารมีเท่า คนที่มีจิตใจนะ เพราะว่ากำลังใจมัน
ครับ
มันตัวเชื่อมบุญบารมี มันตัวเชื่อมบารมี
ครับ
เออ มันเกี่ยวข้องกัน คือบารมีกับกำลังใจนี่มันคือเป็นตัวเดียวกัน คือเรามีเงินสิบบาท แต่เราทำด้วยจิตใจที่ยิ่งใหญ่
อืม
มันก็จะได้อานุภาพยิ่งใหญ่ตาม
ครับ
แต่ถ้าคนมีเงินแสนหนึ่ง จิตใจไม่ใหญ่เท่า มันก็ได้ได้ อานุภาพในส่วนส่วนนั้นของเขา ในจิตใจบางส่วนของเขา อืม มันอาจจะได้ มันอาจจะไม่ได้มีสร้างกำลังใจให้เขามาก แต่มันอาจจะสร้างอะไร เขาเรียกว่าสร้างแบบ บริวารอะไรเขาบางส่วน หรือสร้าง ทรัพย์อะไรให้เขาบางส่วนในภายภาคหน้า อืม
คือมัน มันก็เป็นบุญด้วย แต่ว่าบารมีอาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ ที่ ที่สละจาคะด้วยใจที่บริสุทธิ์กว่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่
ยัง
แต่บารมีที่เขาได้ก็อาจจะได้ในทางโลก แต่ในทางธรรมเขาอาจจะได้
อืม
ได้ไม่เยอะ ใช่ไหมครับ
ใช่ อย่างผมนี่ผมทำด้วยตามกำลัง แต่ผมใจผมมัน มันกว้างครับ
ครับ
กำลังบารมีเลยเพิ่มพูนมาก นะครับ บุญผมก็ทำ สะสมไปควบคู่กัน แต่หลักๆผมเน้นบารมีไปด้วยมากกว่าบุญนะครับ แต่บุญเนี่ยเรามันเกิดขึ้นด้วยใจแล้วมันเป็นบุญตลอดอยู่แล้ว
ครับ
คือมันเชื่อมกันอะระหว่างบุญบารมี
อืม ครับ
นะ อืม ใครที่มีบุญมากมันก็อีกอย่างหนึ่ง ใครที่มีบารมีมากก็อย่างหนึ่ง บุญนี่มันยัง สู้ต่อแรงต้านต่ออุปสรรคปัญหายังได้น้อยกว่าบารมีนะ
อ๋อ
บารมีนี่จะมี ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรผ่านได้หมดอะผ่านด้วยความยากลำบาก
ครับ
ผ่านได้หมด ลุยได้หมดอะ การมีบารมีอะ ส่วนบุญนี่อาจจะเป็นแค่หนุนนำให้เรามีชีวิตดีขึ้น
อืม ครับ
เออ ให้เราสำเร็จในจุดๆนั้นมากขึ้น แต่ถ้ามีบุญบารมีมาหนุนกันเมื่อไหร่ มันก็ยิ่ง ไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น ในสิ่งที่เราอธิษฐานจิต
ครับ
หรือสิ่งที่เรากระทำ
ครับ
ในปัจจุบัน การสร้างบุญบารมีอะมันไม่ง่ายและไม่ยากครับ มันขึ้นอยู่ที่ใจเรามีความเชื่อ มีความศรัทธาไหมนะครับ ในสิ่งที่เราทำไหม ถ้าเราคิดดีทำดีแล้วอะ ต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อส่วนรวม ให้เราทำเลย ทำตามกำลังเลย แล้วก็ใจเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ตอนแรกๆมันอาจจะมีจิตตกบ้าง จิตอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อเรามีกำลังใจมากขึ้น ศรัทธามากขึ้น ว่าสิ่ง สิ่งนั้นน่ะ ที่เราผ่าน ที่เราฝ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงทุกวันนี้มาได้อะ โอ้โฮ มันผ่านอะไรมามาก นั่นแหละครับ กำลังใจเราเริ่มเพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะกลับย้อนมาดูในอดีต เออ มันผ่านได้มา มันผ่านมาได้อย่างไร
ครับ
ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย เออ ที่จริงมันเป็นเพราะบุญบารมีเรานั่นแหละครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ช่วย อืม เราอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมีกรรม แล้วก็คลี่คลายมันไปในระยะเวลานั้น ถึงเวลาเราดีขึ้น มันก็จะคลายทุกอย่าง โอกาสทุกอย่างมันจะเริ่มมานะครับ มันก็อีกตรงกันข้ามกับบางคนที่ยังมีความสุขอยู่ ผ่านไปหลายปี อยู่ดีๆก็เจอวิบากกรรม พิการบ้าง ตายบ้าง เจ็บป่วยบ้าง เออ เขาก็มาอยู่ในอารมณ์ที่ทุกข์ลำบาก แต่เราอยู่ในอารมณ์จิตที่ผ่อนคลายสบายและสงบแล้ว อืม เนี่ยครับ มันมีขึ้นมีลง การใช้ชีวิตอย่าประมาท เราอย่าเปิดช่องว่างมาก
ครับ
เมื่อเราเปิดช่องว่างมากเมื่อไหร่ เราจะประมาทนะครับ สรุปง่ายๆคือการสร้างกำลังใจมันต้องขึ้นอยู่ที่ความเชื่อและศรัทธา และมีเป้าหมาย มีเจตจำนง
ครับ
ในสิ่งที่เราทำนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าทางโลกทางธรรม แต่องค์ประกอบมันต้องมาองค์ประกอบที่ถูกต้องมันต้องประกอบด้วยทานศีลสมาธิปัญญาเป็นที่ตั้งและการเจริญสติ
ครับ
อยู่สม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่ที่ถูกในการสร้างกำลังใจที่ที่ดีได้นะครับ
ครับ
ที่แต่การสร้างกำลังใจมันก็มีไปในไปในทางที่ไม่ถูกเนาะเป็นความเชื่อ
ครับ
อะไรต่างๆที่เรามาผสมผสานแล้วเราก็ปรุงแต่งอุปทานแล้วก็อาจจะทำไปในสิ่งที่ผิดได้เนี่ยมันมีหลายอย่างครับเพราะว่าทุกอย่างมันผิดเพี้ยนแต่แรกมันก็จะผิดเพี้ยนหมดเลยแม้ว่าคนนั้นจะมีเจตนาหวังดีด้วยเออมันก็มีกรรมไปด้วยเออ
อืม อืม
มันก็เรื่องอย่างเงี้ยมันจะอยู่ไม่นานมันก็จะเสื่อมวันหนึ่งนะครับ
ประมาณว่าเป็นการปลุกใจ
อืม
มัน มันเลย มันเลยฮึกเหิมในช่วงระยะเวลาสั้นๆ
ใช่
มันไม่เสถียร แล้วมันก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง ใช่ไหมครับพี่
ใช่อา
มันเป็นแค่การปลุกใจใน ใน โหมในช่วงแรก ๆ แค่นั้นเอง
อืมถูกต้อง
ครับ
ถ้าเราอยากให้มันเสถียรมันอยู่กับเราสม่ำเสมอนะครับอ่าแต่ไม่ยึดติดไม่อะไรนะครับอ่าเราต้องต้องทำในหลักทางที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับหลักศาสนานะครับส่วนการชนะใจตัวเองอะครับ มันก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเนี่ยครับ <chuckles> มันก็จะสอดคล้องกับกำลังใจเหมือนกัน ที่ผมต้องคุยเรื่องนี้ควบคู่กันนะครับ การสร้างกำลังใจและการชนะใจตัวเองนะครับ มันไม่มีใครชนะใจเราตัวเองได้ทั้งหมดในเวลาทีเดียว มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆที่จะ ขัดเกลาชะล้าง เออ ในสิ่งที่แบบอะไรที่เรามันเป็นสันดานอะไรไม่ดี นิสัยไม่ดีออก สิ่งที่เป็นนิสัยเดิมๆออกเนี่ย อนุสัยเดิมๆออก การชนะใจตัวเอง ถ้าเราไม่ ไม่เริ่มทำนะครับ มันก็เหมือนกับชินกับสิ่งเหล่านั้นนะ เอออะไรก็ได้เงี้ย
อืม ครับ
เออ เงี้ย อะไรก็ได้ เดี๋ยว วันนี้มีเพื่อนฝูงมาหา แต่ลูกเมียอยากไปพาไปดูหนังเนี่ย
อือฮึ
เพื่อนฝูงมาหาว่าจะ อืม จัดสรรสังสรรค์หน่อยเงี้ย
อือฮึ
แต่ลูกเมียอยากชวนไปดูหนัง อืม จะเลือกไหนดีว่าเนี่ย
อือฮึ
เออ ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะเลือกเพื่อนฝูง
ครับ
เออ แล้วไปขัดใจแม่กับ ลูกกับเมีย
ครับ
เออ มันก็ เราต้องปรับเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ เราอาจจะเลือกลูกเมียนะครับ ชนะใจตัวเอง บางทีใจเราอยากไปกับเพื่อนอยู่แล้วไง
อืมครับ ๆ
เออ มัน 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 มันไม่มีอะไรมาขัดใจ อยากเพื่อนเอย เราก็ต้องบอกลูกเมียว่า เออ พ่อ เพื่อนมันนานๆมาหาทีหนึ่ง เออเงี้ย แต่ทำให้ลูกกับเมียรู้สึกไม่พอใจ
อืม ครับ
คือเราติดนิสัยเดิมๆ ติดความชินเดิมๆ เราก็จะไม่สามารถขัดเกลาตัวเราได้เลย
ครับ
อย่างมีความชอบเดิมๆ ความชอบในสิ่งที่ทำอะไรเดิมๆเงี้ย มัน มันอาจจะไม่เสียหาย ถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ แต่เรามันไม่ได้ดูตัวเองอะ มันไม่ได้ชนะตัวใจตัวเองในแต่ละขั้นตอนเลย
ครับ
เราก็จะติดนิสัยเดิมๆ สันดานเดิมๆ เราก็แก้ไม่หาย มันก็เป็นอนุสัยที่มันฝังรากเหง้าลึกจนแก้ไม่ได้
อืม ครับ
เนี่ยในทางธรรมคืออนุสัยนี่เป็นตัวที่แบบตัดยากมาก มันอยู่ลึก มันเหมือนตะกอนนะครับ ในกิเลส
อันนี้ต้อง
เนี่ย
ต้องใช้ปัญญาในการเข้าไปตัดใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องพิจารณาบ่อยๆ
อืม
มันจะได้แยกแยะอะไรให้มันชัดเจนขึ้น
ใช่ การชนะใจตัวเองคือเราต้องฝืนนะครับ ฝืน
อืม
ฝืนอะไรที่มันเป็นนิสัยเดิมๆที่ไม่ถูก
ครับ
ต้องนักนะครับ เออ เราต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ
ฝืนความเคยชิน
ฝืนความเคยชินบ้าง สมมุติเราแบบ เออ ชอบดูหนัง ชอบดูหนังเนี่ยครับ อืม เดี๋ยว บางทีแฟนชวนสวดมนต์
อืม
เราเฮ้ย เดี๋ยว ดู ดูหนังก่อน ดูหนังก่อน
<chuckles>
เออ แฟนหลับไปแล้ว เรายังดูหนังไม่จบ สุดท้ายหนังจบแฟนก็นอน ไม่ได้สวดมนต์
ไม่ไม่ได้สวด
สวดมนต์กับแฟน
ครับ
เนี่ยผมยกตัวอย่าง
ครับ
นะครับ มัน <chuckles> มันเลย <chuckles> ก็ไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้ ไม่ได้มาชนะใจตัวเอง มันก็เหมือนกับตามน้ำไปในกระแสทุกวันที่เราเคยทำชินนะครับ มันไม่มีใครมาฝืนใจเรา เราไม่ เราใช้อิสระเกินไป โดยที่แบบการใช้ชีวิตอิสระเกินไปมันก็ดีนะ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีสติมีปัญญามาช่วย ช่วยแบบ ช่วยอะไร ช่วยเจียระไนอะ
ครับ
เออ มันก็จิตเรามันก็ไม่ จิตเราก็ไม่สามารถที่จะแบบ ยังไงดีอะ
พัฒ พัฒนาเหรอครับ
พัฒนาเออ
พัฒนา
ได้ อย่างเงี้ย
ครับ
เออ เราก็ยังจมอยู่กับจิตใจแบบนั้น เออ อย่างงั้น เคยชินแบบนั้น เราต้องหัดแบบขัดใจตัวเองบ้างนะครับ
มัน
ค่อยๆ ทีละนิด
มันเป็นการฝืน
ทีละนิด
แล้วก็ถัดไปก็เป็นวินัย
เออ
ใช่ไหมพี่
ใช่ม อา ใช่มันจะเป็นระเบียบวินัยเมื่อเป็นระเบียบวินัยแล้ว
ต้องเป็น ครับ
มันชินแล้ว
ครับ
มันจะเข้าระบบจิตเอง จิตมันจะทำงานอัตโนมัติเอง
ครับ
เออ มันจะ มันจะมีทั้ง ส กำลังใจและมีการชนะใจตัวเองขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆ
ก็คือ ใช้ปัญญา เพื่อความเข้าใจ แล้วก็ฝืนนิสัย อนุสัย แล้วก็เพียร
อา อา
แล้วก็มีวินัย อันนี้คือเส้นทางประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ที่ผมเข้าใจ
ใช่ เออ ใช่ แล้วก็ต้องพิจารณาวางให้เป็นด้วย
อ๋อ วาง
เออวางอารมณ์จิตนี่สำคัญนะครับ
สำคัญ ครับ
อย่างพระอริยเจ้า หรือพระอรหันต์เนี่ย ท่านชนะใจตัวเองนะครับ ไปอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ย
อ๋อ
เพื่อไปดูตน ดูจิตตน อะไรมากมายมองไม่เห็นเยอะนะที่ท่านเจอ
ครับ
สัตว์ร้าย โอ้โฮ เต็มไปหมด ภูตผีอะไรอะเต็มไปหมด อย่างเงี้ย แต่ท่านอยู่ได้ไง เพราะว่าท่านชนะใจตัวเอง มันต้องฝืนความกลัว ความกลัวที่สุดคือกลัวใจเราเท่านั้นแหละ เรากลัวเอง
อือการปรุงแต่งไป
ปรุงแต่งเอง
ชนะการปรุงแต่งตัวเอง
ใช่เนี่ยท่านน่ะไปขัดเกลาตัวท่านเอง
ครับ
ไปชนะจิตใจท่านเอง ท่านถึงบรรลุได้ พ้นทุกข์ได้ไง
ครับ
เออ ถ้าท่านอยู่ในสภาพเป็น แวดล้อมเดิม ๆ เออ อยู่เคยชินเดิม ๆ มันก็ไม่ได้ ได้อะไรมาขัดเกลา ไม่ได้ดูตัวเองถึงแก่นแท้
ครับ
ถึงเอาอนุสัยออกมาให้หมดได้ไง
ครับ
เออเนี่ย
นี่ผมเจอ เจออนุสัยอย่างหนึ่ง คือ คือผมไป ไป ไปปฏิบัติธรรม ผมก็อยู่ในความมืด ไปอยู่ในกุฏิในป่า ใช่ไหมครับพี่
อืม
ผมก็ เออ ฝึกมาแล้ว เออ เราไม่กลัว ชนะ ชนะได้อย่างหนึ่งแล้ว แต่สิ่งที่ผมแพ้ก็คือ การที่ผมไม่กลัวมันเป็นการทะนงตนอย่างหนึ่ง ซึ่งผมมาคุยกับพี่ในภายหลังว่า
อืม อืม
มันก็เป็นอนุสัยอย่างหนึ่งที่ยังชนะไม่ได้
ใช่
ว่าเราไม่กลัว
อา
แล้วเราคิดว่าตัวเองแน่
อา นั่นก็คือ
มัน <chuckles>
มันจะเป็นการยึดมั่นถือมั่นในตัวเองแล้ว
ยึดมั่นถือมั่นอีก
มันอาจจะมีเป็นความเชื่อ
ครับ
เชื่อศรัทธาในรูปแบบหนึ่ง แต่มันไม่ใช่เป็นความเชื่อศรัทธาใน
ครับ
ในทางถูก ในหลักธรรมมาก
ครับพี่
คือในทางสายกลางมาก
ครับ
แต่มันจะเป็นอัตตาอนุสัยที่ฝังอีก
ครับ
มันจะ เป็นการที่แบบสร้างตัวตนเราเพิ่ม
ครับ
หมายถึงว่าเหมือนจะหลงตัวเอง เหมือนกับแน่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออ ที่จริงเราต้องละตัวเองการปฏิบัติธรรม
อ๋อครับพี่
เออ ถ้าการปฏิบัติธรรม ถ้าทุกคนไปปฏิบัติธรรม ถ้าเราละตัวตนเองไม่ได้อะ เรายังไม่ไปถึงไหนหรอก
ครับ
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องชนะใจตัวเอง
ครับ
อืม
อืม
ถ้าเราชนะใจตัวเองได้ แล้วก็ละตัวตนได้ ที่ทุกคนอะพัฒนาได้แน่นอนในการฝึกจิต
ครับพี่
เออ ก็ดีแล้ว
คือมัน มัน มันมีความเหลิงไงครับ ในในช่วง
อืม
ในช่วงอารมณ์หนึ่ง คือเราก็ เราไปปฏิบัติธรรม เราก็เชื่อว่าเราทำมาดี
อืม
ไม่มีอะไรทำเราได้ เราก็ไม่กลัว พอเราไม่กลัวมันกลายเป็นความ อยู่ดี ๆ มันมีความทะนงตนเข้ามา แทรก แทรกในความคิด ในห้วงความคิด มันก็กลายเป็น เป็นอนุสัยอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา ใช่ไหม
อืม มันเป็นแบบความเชื่อมั่น
อัตตา เชื่อมั่นถือมั่น
อ่า เชื่อมั่นถือมั่นในตัว
ครับ
อืม
อืม มันก็เกิดขึ้นได้กับหลาย ๆ คนอยู่ใช่ไหม
ใช่ ทุกคน
<chuckles>
ทุกคนเจอหมดอะ เอออยู่ที่ทุกคนจะเจริญสติพิจารณาแล้วข้ามมันไปได้ไหม
ครับ ต้อง ต้องทัน
ต้องทัน
ทัน
เออต้องทันตลอด
ทัน
เออ ทุกคนมีนะ บางทีคนเราทำสมาธิไปมีฤทธิ์มีอะไร แสดงอภินิหารได้
ครับ
ก็มีความยึดมั่นถือมั่น ทำอย่างนี้ได้ อันนี้ได้
อืม
มันก็เกิดการหลง
ครับ
ปัญญามันก็จะหายไปแล้ว
ครับ
มันจะมีการ ตัวตนขึ้นมาเพียบแล้ว
อ๋อ
เออ เราต้องข้ามฤทธิ์ไปได้
อืม เป็นเครื่องกั้นอย่างหนึ่งที่จะไม่ให้เราไปต่อใน
ใช่
ในด่านต่อไปใช่ไหมครับ ในการฝึกต่อไป
ใช่ ใช่ เมื่อเราข้ามไปได้แล้ว มันฤทธิ์มันไม่ได้หายนะ
ครับ
เรากลับมาใช้มันได้ เพราะว่าเรามีปัญญาสูงกว่าควบคุมฤทธิ์ที่จะเสี่ยงทำพลาดได้แล้ว
อืม ครับ ครับ
อะไรที่มันเป็นของเก่าเราบารมีเราที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ หรือชาติที่ผ่านมา
ครับ
เมื่อมันมาแล้ว บางทีมันมาในภาวะที่เรายังไม่พร้อม
ครับ
ถ้าเราไม่มีปัญญา มีสมาธิที่พิจารณาวางเป็นควบคุมมันได้
อืม
มันก็จะเตลิดเราไปควบคุมใช้อำนาจ บางทีมีอำนาจไม่ดีมาควบคุมเรา
ครับ
อ่ะ เราควบคุมตัวเองไม่ได้เงี้ย เราก็ตกเป็นเครื่องมือของสิ่งเหล่านี้ได้แต่ถ้าเรามีปัญญาพอ
อือฮึ ครับ
เออ พิจารณาวางได้ ควบคุมมันได้ จิตเรายกระดับสูงขึ้น มันก็ควบคุมพวกนี้ได้หมด
ครับ
เออ เราจะหยิบมาใช้มันตอนไหนก็ได้พวกเนี้ย
อ๋อครับพี่
เออ มา
ครับ
เออ แล้วการหยิบมาใช้ มันก็จะผ่านปัญญาก่อน
อ๋อ
ผ่านตัวขัดเกลาก่อน
ครับกรองกรองก่อนใช่ไหม
เออมันก็ ใช่กรองก่อน มันจะไม่ทำพลาดไง
ครับ
มันจะใช้กรณีที่แบบ กรณีที่เพื่อช่วยเหลือคนช่วยเหลือดวงจิต
ครับ
ไม่ว่าช่วยเหลือครอบครัวเรา มันทำได้ มันทำได้ในกรณีอย่างเงี้ย เออ
เข้าใจแล้ว
ดังนั้นนะการ
<chuckles>
สร้างกำลังใจมันควบคู่กับการชนะใจตัวเองนะครับ
ครับ
ถ้าคนที่มีปณิธานสูงๆ มีเจตจำนงสูงๆ ปรารถนาโพธิญาณ ปรารถนาโพธิสัตว์ด้วย หรือพระ หรือปรารถนาพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย <laughs> ยิ่งแต่เหนื่อยมากครับ ต้องมีกำลังใจสูง
ครับ
ถ้ามีกำลังใจสูงไม่พอ ต้องมีกำลังใจถูกทาง ถูกหลักธรรมด้วย
อ๋อ ครับ
เออ อย่างที่ผมบอกต้องประกอบอะไรด้วย
ครับ
ประกอบไปด้วย อะไร ทานศีลสมาธิปัญญา
ครับ
ทางสายกลางด้วย เป็นตัวแบบ วางสมดุลเรา วางจิตว่าเราไม่ให้พลาด
ครับ
บางคนน่ะ ปฏิบัติได้ฤทธิ์มาทุกๆชาติ แต่ชาตินี้มาพลาดหลงก็มีเยอะนะ
อืม ครับ
เพราะว่าควบคุมไม่ได้ ปัญญาแต่ละยุคอะ ยุคนี้มันกระแสดึงเยอะ ปัญญาเรา เราต้องมาทดสอบใหม่ มาสร้างเก็บใหม่ เออ ใช้กรรมใหม่ เออ
คือบางคนมีญาณมา ใช่ไหมครับ แต่ใช้ในทางที่
ใช่
ที่ ที่ผิดไม่ถูกทาง ญาณมันก็เสื่อมได้ครับ
ถูกต้อง เออ นั่นแหละ
แม้ว่าสะสมมาหลายชาติก็ตาม แต่ว่ามาใช้ในทางที่ผิดหลงเงี้ย ก็เสื่อม
อืม ถูก บางทีญาณพวกเนี้ยครูบาอาจารย์ให้ก็มี
อ๋อ
เออเมื่อ
ให้ให้โอกาสมาทำประโยชน์
ให้โอกาสเออไปทำประโยชน์ท่านก็สร้างบุญบารมีด้วย
ครับ
แต่เมื่อลูกหลานทำไม่ถูก
ครับ
ท่านก็ริบ ไอ้พวกคนเหล่านั้นมันเริ่มมาลงแล้ว มันเริ่มเดาเอาแล้ว
อืม ครับ
เยอะนะ ที่เป็นอย่างนี้ในสังคมเนี้ย เริ่มแบบปรุงแต่งอุปทานใส่ไข่แล้วพวกเนี้ย
ความผิดพลาดมันก็ออกมาเรื่อย
คือ
ๆ
ใช่ ถูกต้องเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าญาณ ญาณไม่ ไม่อยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่า
ครับ
พวกเนี้ยถ้าเป็นญาณที่ญาณฌานที่เป็นโลกียะมันเสื่อมได้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นโลกุตระญาณที่เป็นโลกุตระญาณของพระยาเจ้าหรือพระมหาโพธิสัตว์ที่บารมีสูงๆอะที่ญาณวิสุทธิ์อะพวกนี้จะไม่เสื่อม
ครับ
จะอยู่ตลอด แต่บางทีอะครูบาอาจารย์อยากให้ลูกหลานมาสร้างบารมีท่านก็จะสร้างด้วย
ครับ
เป็นจุดเชื่อมกัน แต่ลูกหลานมันผิดพลาดมันหลงในเงิน
หลงครับ ครับ
หลงในชื่อเสียงหลงในผู้หญิงหลงอะไร เออ ท่านก็รีบมา แต่ในเมื่อขึ้นหลังเสือแล้วทำไงได้ล่ะ
อืม
มันก็ต้องหลอกลวงเออปรุงแต่งไป
หลงไม่ได้ ไปต่อ
<laughs> ไปตามตาม
โอ้ยิ่งยิ่งแต่สร้างกรรมนะครับแบบนี้
ใช่ มันมีนะมีอย่างนี้เยอะ
พาคนคนคนหมู่มากไปหลง
ใช่
อืม การสร้างกำลังใจมันก็ต้องมีทั้งถูกและไม่ถูกใช่ไหมครับพี่
ใช่
สร้าง สร้างไม่ถูกแล้วมันก็พาตัวเองไปหลง
เออ การชนะใจตัวเองเหมือนกัน มีทั้งถูกและไม่ถูก
ครับ อ๋อครับ
บางทีเราชนะใจตัวเองบางทีเราไปทำสิ่งที่ที่ผิดก็มีนะ
อืม ครับ
เออ บางทีมัน มันทุกอย่าง
ความกล้าแบบผิด ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่
ความกล้าแบบกล้าทำในสิ่งที่มันไม่ถูกครรลองคลองธรรมเท่าไร
<chuckles> เออ ถูกต้อง เออ นั่นแหละ มันเลยมีผลกระทบต่อคนอื่น
คือมันจะมีอาจโดนยั่วยุ
แล้วก็
เอ่อ เด็ก เด็กสมัยนี้เนาะ มันจะมีเพื่อนมันยุ เออ มึงลองทำงี้สิ เออ กล้าไหม อย่างงี้
เออ
ได้ เออ กูชนะใจตัวเองได้ กูกล้าไปทำ แต่สิ่งที่ทำมันไม่ใช่สิ่งที่ถูก
ใช่ ใช่ มันผิดหลัก
มันก็ไม่น่ายกย่อง
มันผิดหลักคุณธรรม
ครับ ผิดหลักคุณธรรม
มันไม่ใช่เป็นการสร้างกำลังใจ การชนะใจตัวเองที่ถูกต้อง
ครับ
อืม เรื่องแบบนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ การฝึกกำลังใจและการชนะใจตัวเองนะครับ เออ ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากเข้าป่าเพื่อเข้านี่ไม่เอา
อืม
ไม่เอานะ พ่อแม่บางทีไม่รู้เรื่องไม่อนุญาต
ครับ
อยู่ดีก็ป่าเนี่ยก็ตรงนี้ห้ามนะ
อืมต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทด้วย
นะครับ ใช่ถูกต้องนะ
ต้องใช้ปัญญาพิจารณาหลายอย่าง
อืม
ความพร้อม
นะครับ
สภาพจิตใจหลายอย่าง <chuckles> ถ้า
เออ
ถ้าจะเข้าป่า
อย่างผมนี่ผมฝึกเนี่ยใช้โลกเป็นป่าเลย ใช้ความวุ่นวายเป็นป่าเลย
อืม
เนี่ยผมฝึกอย่างนี้นะ
ครับ
เออผมฝึก
สงบได้แม้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ที่วุ่นวายใช่ไหมครับพี่?
ใช่ถูกต้อง นี่ วุ่นวาย โลกวุ่นวาย แต่เราสงบได้ มันก็เหมือนเราอยู่ในป่านะครับ
อืม
ผมยังเคยคิดนะ ถ้าผมเข้าป่าไม่ใช่ผมหายเงียบกริบเลยนะ
<chuckles>
สงสัยผมไม่ออกมาอย่างเงี้ย ท่าน
ไปอยู่ในสถานที่สัปปายะมันก็
ใช่ ขนาดผมอยู่ในโลกนะ ผู้คนวุ่นวายนะ ผมยังจิตใจผมยังละวางสงบได้
ครับ
แม้ผมมีโรคประจำตัว ผมปวดอะไรนะ ผมก็พยายามฝึกฝนตลอดนะครับ เป็นจิตสุดท้ายตลอด
ครับ
อืม ถ้าสมมุติเข้าป่าจริงๆ โอ้ สงสัยมันไม่สงัดสงบเข้าป่าเข้าถ้ำหายไปในมิติอื่นเลยล่ะ
อืม ครับ
เออ คงไปปลีกวิเวกอะไรนั้นแล้วแหละ ดูไป
อืม
เออ ถ้าเราอยู่ในโลกเราสามารถทำจิตใจสงบได้ เหมือนป่าเขาได้ เนี่ยคือการขัดเกลาชั้นดีเลย
ครับ
เป็นการแบบเจริญสติภาวนาแบบเปิดลืมตาที่พิจารณาทุกรูปแบบได้
ก็อานาปานสติอย่างที่พี่พูดบอกใช่ไหมการฝึกแบบนี้ก็อยู่กับลมหายใจมันก็
ใช่แล้วก็ ส อืม
มันก็ปิดกั้นสิ่งแวดล้อมที่จะมากระทบ
อ่า
ได้เยอะอยู่ครับ
แล้วก็ใช้ตัวสติปัฏฐานสี่มาด้วยเออ
ครับ
ตัวนี้จะ โอ้โห พรหมวิหารสี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ครอบหมดแล้ว
ครับ
เออ แบบ นะ
มันเหมือนเป็นการทรงฌานใช่ไหมพี่ ถ้าปฏิบัติมาถึงฌานแล้วก็อานาปานสติต่อใน
ใช่
ใน ตใน
อืม
ในตลอดวันเนี่ยเป็นการทรงฌาน
อืม มันก็จะเกิด เราก็เอาวิปัสสนามาพิจารณาด้วย เพื่อให้เกิดปัญญาแจ้ง
อ๋อครับ ครับพี่
ถ้าเราใช้ฌานมันจะเป็นพลังแค่สงบแค่กดกิเลสลง
ครับ
อ่า
มันไม่ได้ขัดเกลา มันไม่ได้พัฒนาต่อใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้อง ถ้าเราไม่ใช้วิปัสสนามาควบคู่พิจารณาความเป็นจริง
ครับ
นะ นะครับ เอ่อ จะเรียกว่าตื่นรู้ พิจารณาความจริงแล้วยอมรับเกิดปัญญา
ครับ
อ่า เดี๋ยวคลิปเรื่อยๆก็จะทำเรื่องตื่นรู้
อืม
มันเป็นเช่นไร
ตื่นรู้บางบาง
นะครับการตื่นรู้มัน
<chuckles>
เห็นมีคนพูดว่าตื่นรู้ ตื่นรู้ แต่ตื่นรู้จริงๆเป็นเช่นไร เดี๋ยว
ครับ
อ่า ผมจะทยอยทำให้
เป็นเป็นหัวข้อที่สำคัญและน่าสนใจนะครับพี่
ใช่ อืม นั่นแหละครับ การสร้างกำลังใจ การชนะใจตัวเองมีทั้งถูกและผิด แต่สิ่งที่ถูกคือทางที่ทานศีลสมาธิปัญญา
ครับ
อ่า นะครับ เนี่ยมันจะไปถูกทาง ค่อยๆเป็นค่อยไป แล้วมันจะจับจุดได้เอง
ครับ
ยิ่งมีครูบาอาจารย์สอนถูกยิ่งไปเร็วครับ
ครับ
อืม แต่มันขึ้นอยู่กับศักยภาพเราด้วยนะ
ครับ <chuckles>
มัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับศักยภาพครูบาอาจารย์ด้วยนะ
ครับ
บางทีครูบาอาจารย์อาจจะสอนดี แต่
ครับ
ลูกหลานอาจจะติดนู่นติดนี่
อยู่ที่กำกำลังใจ
กำลังใจน้อย มันยัง
<chuckles>
ก็ยังไปไม่ถึงสักทีมันก็
ครับ ผมก็ยังต้องฝึกอีกเยอะ
อืม
กำลังใจ เจอกระแส กระแสแรงเสียดสีอะไรหลาย ๆ อย่าง บางทีมันรับไม่ไหว
อืม
ก็ต้องขอให้ครูบาอาจารย์ช่วย
อืม
ช่วยให้กำลังใจ หมายถึงการพูดการสอน เงี้ย
อ่า ถ้าสอนแล้วเออเราเอาไปทำในทางถูกต้องเป็นลูกที่ดีต่อพ่อแม่เออช่วยเหลือครอบครัวทำความดีมีศีลธรรมครูบาอาจารย์ท่านก็ช่วยตลอดแหละเออเอาไปสานต่อได้เงี้ยอืม
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่ฝากไว้เป็นช่วงช่วงต่อยอดกันนะครับ อืม วันหนึ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่อยู่แล้วบางทีลูกหลานก็ต้องช่วยทำแทนเนี้ยอ่าช่วยทำคุณประโยชน์ต่อสังคมศาสนาแทนเนี้ย อืม อ่าผมสรุปช่วงสุดท้ายนะครับ
ครับ
การสร้างกำลังใจเนี่ยกับการชนะใจตัวเองอ่ะ หนึ่งต้องประกอบไปด้วย ความเชื่อและศรัทธา ความเชื่อและศรัทธาต้องไม่เป็นอัตตาและเป็นตัวตนนะ
ครับ
มันต้องละตัวตนได้นะครับ อืม แล้วก็มีเป้าหมายที่จะไปแต่ละขั้นตอน
ครับ
วางแผนอะไรได้นะครับ แต่อย่าไปอยู่ในอนาคตมาก ต้องกลับมาอยู่กับสติปัจจุบันเสมอนะครับ อืม สองคือ มีทานศีลสมาธิปัญญา แล้วก็มีหลักสายกลาง
ครับ
หลักมัชฌิมาปฏิปทานะครับ
ครับ
ทางสายกลางหรือวางจิตวางอารมณ์ให้เป็นนะครับ ค่อยๆทำไปแล้วมันก็เพิ่มได้เองแล้วข้อสามเออฝืน รู้จักฝืน
อืม ครับ
ความเคยชินเราสันดานเราด้วย
ครับ
นะครับ อนุสัยมันจะ เมื่อเราฝืนแรกๆอนุสัยมันจะมันจะเริ่มท้าทายเราหน่อย มัน
มันจะต้านหน่อยครับ
มันจะต้านหน่อย
มันจะมีแรงต้านหน่อย
เออ พวกกิเลสอะไรมันจะต้านเราหน่อย มันบางทีนั่งสมาธิแรกๆอะไรกวนนักหนาวะเนี่ย
อือ มันอึดอัดหงุดหงิด
อะไร อึดอัดบางทีเสียงอะไรก็ดังอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
โอ้ยุยเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องข่มมันต้องชนะใจตัวเองให้ได้เมื่อเมื่อทำแล้วเรื่อยๆมันค่อยๆเป็นค่อยไป มันจะพัฒนาขึ้นไปเองครับ
ครับ
มันจะ up level ให้เราเอง
ครับ
เออ เป็นโดยธรรมชาติเลยพวกนี้นะครับ อืม สามหลักสามข้อง่ายๆง่ายๆครับ เออ แต่มันต้องแต่บางคนมันต้องค่อยเป็นค่อยไปสะสมนะ
ครับ
อ่า แต่บางคนมีก้าวกระโดดก็มี เป็นเพราะเขายก ยกจิตยกพลังงานได้นะครับ แล้วการมองโลกในแง่ดีอ่ะ มีพลังบวกอ่ะ พลังบวก มีพลังบวกก็ดีนะครับ มองโลกในแง่ดีกับพลังบวกนี่มันต่างกันนะ มองโลกในแง่ดีมันหนึ่งในหลักคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ ส่วนพลังบวกนี้เรามาปรับใช้ในแต่ละยุคเอง
ครับ
พลังบวกนี้มีได้นะครับ ให้บวกพลังบวกกันและกันให้กำลังใจกัน แต่พลังบวกนี้ต้องไม่ทำให้ตัวเองหลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ย้อนต้องย้อนมีสติพิจารณาความเป็นจริงด้วยเป็นอย่างไรบางทีเราบวกบวกให้พลังบวกกันโดยที่มองข้ามความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
มันก็เหมือนหลอกตัวเองอ่ะ
ต้องพิจารณาตามความเป็นจริง
มัน ใช่ นั่นคือใช่มันถึงจะใช้พลังบวก
ครับ
การมองโลกในแง่ดีตามหลักคำสอนจริงๆอืมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ก็เจอคลิปต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมในสัปดาห์ต่อไปนะครับน่าจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ